ความเป็นเจ้านายต้องสร้างขึ้นด้วยบารมี เจ้านายดีๆในอุดมคติ คือคนฉลาดคิดได้ก่อนใครตั้งเป้าเป็น ถามเข้าเป้าวางแผนเก่งอ่านเกมขาด สิ่งชัดเจนแล้วไม่ลืมไม่กลับไปกลับมา ตัดสินใจถูกมากกว่าผิด ยอมรับผิดโดยไม่เสียความสง่า เป็นแรงบันดาลใจให้คนมุมานะ ส่งพลังหน้าอบอุ่นยามเกิดปัญหา ครองใจคนด้วยการรู้จักช่วยไม่ใช่เอาแต่ใช้ ติติงด้วยข้อคิดที่ทำให้กลับไปคิดค้นไม่ใช่เอาแต่ด่าทอให้กลับไปคิดแค้น ส่งเสริมให้คนอื่นได้หน้าไม่ใช่เอาหน้าให้แต่ตนเอง อำนาจเป็นสิ่งที่ต้องมีในการคุมคน แต่บารมีเป็นสิ่งที่ต้องมากในการครองใจคน อำนาจคือสิ่งที่ทำให้ใครคนหนึ่งสามารถออกคำสั่งใครอีกคนหรือหลายๆคนให้ทำอะไรตามที่ตนต้องการ ส่วนบารมีคือการที่ใครคนหนึ่ง ได้ใจใครหลายๆคนไว้แล้วนึกเกรงใจหรือกระทั่งอยากช่วยเองโดยไม่จำเป็นต้องออกคำสั่ง พูดให้เข้าใจง่าย อำนาจเกิดจากตำแหน่งและโทสะ ทำให้ผู้คนหวาดกลัวอยากก้มหน้าหลบ ขณะที่บารมีเกิดจากเมตตาและความสามารถกรองใจคน ทำให้ผู้คนนึกรักอยากเงยหน้ามองกันเต็มตา เจ้านายดีๆสร้างขึ้นจากการเคยเป็นลูกน้อง จะเรียนเป็นนายคน อย่าเพิ่งมาเริ่มเรียนเอาตอนต้องเป็นนายมันช้าเกินไป ให้เริ่มเรียนก่อนหน้านั้นนานๆบารมีเจ้านายมาจากไหน เอาสั้นๆแค่3ข้อแบบที่ดิ้นไปเป็นอื่นไม่ได้ 1. เคยเป็นลูกจ้างที่เต็มใจทำงานหนักกว่าลูกจ้างอื่น 2. เคยเป็นลูกจ้างที่มีหัวคิดก้าวหน้ามากกว่าลูกจ้างอื่น 3. เคยเป็นลูกจ้าง ที่ไม่อยากเป็นลูกจ้างตลอดไปเหมือนลูกจ้างอื่น ใครเป็นเจ้านายที่ลูกน้องรักดูได้ตั้งแต่ก่อนที่เขาจะเป็นเจ้านาย กล้าเอาชนะความเห็นแก่ตัวรู้จักเห็นหัวอกคนอื่น มีน้ำใจเห็นคนตกทุกข์แล้วยื่นมือช่วย มีแก่ใจอ่านให้ออกว่า ส่วนรวมเป็นอะไรที่ใหญ่กว่าชีวิตตนเอง เกรงใจไม่อยากรบกวนให้ใครทำเพื่อตนเอง แต่กล้าพอแล้วรู้จักพูด ถ้าต้องขอให้ช่วยกันทำเพื่อส่วนรวม พูดจาในแบบที่ทำให้คนอื่นสบายใจได้ อีกทั้งเก่งอะไรอย่างหนึ่ง ขนาดเป็นแรงบันดาลใจให้คนอื่นได้ นั่นแหละ เมื่อมีโอกาสเป็นเจ้านาย เขาหรือเธอจะเป็นนายที่มีแต่ลูกน้องรัก ใครเป็นเจ้านายที่ลูกน้องเกลียด ดูได้ตั้งแต่ก่อนที่เขาจะเป็นเจ้านาย คือต้องฝืนรับผิดชอบงาน รู้จักแต่ความอยากของตัวเอง ไม่ยอมรับสภาพการเป็นลูกน้อง ไม่ต้องการเรียนรู้อะไรจากการเป็นลูกน้อง โหยหาอิสรภาพตลอดเวลา และวิธีดับความโหยหาอิสรภาพเดี๋ยวนี้ ก็คือการสร้างอิสรภาพขึ้นมาเองเดี๋ยวนี้ แอบแชท แอบเล่นเกมระหว่างเวลาทำงาน หรือไม่ก็หาทางหยุด หาทางมาสาย หาทางปลดแอกจากภาระด้วยการโยนภาระให้คนอื่น เอื่อยเฉยลงเรื่อยๆ รู้สึกว่าพลาดนิดพลาดหน่อยไม่เป็นไรนะ สายหน่อยไม่เป็นไรนะ เอาแค่ปุปุปะปะพอใช้ก็โอนะ ไม่มีสติควบคุมตัวเองว่า พลาดไม่ได้นะ ช้าไม่ได้นะ ห่วยไม่ได้นะ เกิดเรื่องแล้วพูดดีๆไม่เป็น เป็นแต่โวยวาย เมื่อคุณจำใจรับใช้ใครเพื่อแลกเงินจากเขา คุณจะพร้อมมีทัศนคติแย่ๆกับคนคนนั้น โดยเฉพาะการระวังไม่ยอมถูกคนคนนั้นเอาเปรียบ เกลียดเจ้านายแบบไหนมากเกินไป ใจจะยึดเหนี่ยวอะไรร้ายๆของเจ้านายแบบนั้นไว้ เป็นเหตุให้วันหนึ่งแปลงร่างเป็นนายแบบนั้นโดยไม่รู้ตัว หรือถึงรู้ตัวก็ไม่อาจฝืนได้เลย แต่ถ้านับถือใครเต็มใจยอมให้เป็นนาย คุณจะพร้อมเก็บเกี่ยวอะไรดีๆจากคนคนนั้น ไม่ได้ฝืนมีวินัยเพื่อคนที่เหนือกว่า แต่ฝึกมีวินัยเพื่อชีวิตที่มีกรอบ มีทิศทางไปข้างหน้าของตัวเอง เต็มใจเก็บเกี่ยวประสบการณ์ เพื่อเลื่อนชั้นเลื่อนตำแหน่งขึ้นไปเรื่อยๆ หรือไม่ก็ยกระดับตัวเองให้ไล่ทันนายที่ตนนับถือ พูดง่ายๆ รู้สึกอยู่ลึกๆว่า วันหนึ่งตนจะกลายเป็นนาย ถ้าทั้งโลกเต็มไปด้วยคนหวังเจอนายดี แต่ไม่มีใครพยายามเป็นลูกน้องที่ดีเลย ในที่สุดเจ้านายดีๆจะเป็นแค่เทพในตำนาน เชื่อกันว่าเคยมี แต่ไม่มีใครรู้ว่าสมัยไหน